ส่วนนายเศรษฐาทวีสินประธานคณะที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยนายสมศักดิ์เทพสุทินนายณัฐวุฒิไสยเกื้อและผู้สมัครพรรคเพื่อไทยสุโขทัยทั้งสี่เขตไปร่วมปราศัยเป็นปราศัยใหญ่ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรปราศัยผ่านทางวิดีโอคอลไปที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอำเภอสวรรคโลกนะคะซึ่งเป็นการเปิดเวทีของพรรคเพื่อไทยขอสารงานต่ออย่างเช่นเรื่องของการแปลงสินทรัพย์ให้เป็นทุนความเหลื่อมล้ำในที่ดินทำกิน ส่วนที่จังหวัดพะเยาค่ะนางอมรัตน์โชคประมิตรกุลแกนนำพรรคก้าวไกลอดีตสสพรรคก้าวไกลลงพื้นที่นะคะไปช่วยนายชัยประพันธ์สิงห์ชัยผู้สมัครพรรคก้าวไกลเขตสามพะเยาหาเสียงเลือกตั้งตระเวนขอคะแนนเสียงจากชาวบ้านในอำเภอดอกคำใต้และเรียกร้องเปลี่ยนแปลงแล้วก็ฟื้นการเมืองให้เข้าสู่ระบบประชาธิปไตยอย่างเต็มรูปแบบค่ะ
ส่วนผู้ค้าในตลาดประวิตรย่านพระโขนงนะคะ ซึ่งเป็นผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์เพลิงไหม้บ้านเรือนหกหลังภายในซอยปุณณวิถี สี่สิบแปด แขวงบางจากเขตพระโขนงเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ เล่าให้ฟังนะคะว่าช่วงดังกล่าวเนี่ย นางสาวมณีรัตน์ลิปรัตนการผู้สมัครสสพรรคภูมิใจไทยเป็นผู้ประสานอพปรในพื้นที่ทันทีนะคะหลังจากที่เกิดเหตุ
ป้าน้อยก็เลยเดือดร้อนเมื่อคืนนั้นก็ไม่มีไฟใช้กันทางทีมอาสาเราเนี่ยก็เลยประสานไปที่อปปลเพื่อที่จะ
แล้วก็นำเครื่องปั่นไฟมาให้ชาวบ้านอีกสามหลังที่เหลือให้มีไฟใช้ชั่วคราว แล้วก็ประสานการไฟฟ้ามาช่วยแก้ไขค่ะ เจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงและกู้ภัยพระโขนงบางนาเขตคลองเตย ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสนพระโขนงอปพรก็ร่วมปฏิบัติหน้าที่นะคะสำหรับบ้านที่ประสบเหตุเพลิงไหม้นั้นเป็นบ้านไม้หนึ่งชั้นไม่มีเลขที่จำนวนหกหลัง แยกเป็นผู้สูงอายุหนึ่งคนเด็กหกคน ประสานศูนย์พักพิงชั่วคราวที่วัดวชิรธรรมสาธิตวรวิหารนะคะ แต่ว่าผู้ประสบเหตุนั้นขอพักอาศัยที่บ้านญาติ ตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุเพลิงไหม้เลยนะคะ